แพทริเซียกู๊ดสาดออร่าความน่ารักในธีมคริสต์มาส เรียกได้ว่าสวยวันสวยคืนเลยแหละค่ะสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างนางเอกสาวแพทริเซียทันชนกกู๊ดเพราะหลังจากที่แต่งงานกับโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์และให้กำเนิดทายาทคนแรกก็ดูสวยวันสวยคืน จนหลายคนทักเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ตอนลูกหนึ่งดูสวยออร่ายิ่งกว่าตอนโสดซะอีก ล่าสุดคุณแม่คนสวยก็มีลุค cute ๆออกมาให้ได้ติดตามกันในธีมวันคริสต์มาสพร้อมแคปชั่นว่า The most wonderful time of the year ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า น่ารัก โอ เอ็ม จี Cutie Pie Cute so cute so beautiful so cute Cutie girl น่ารัก งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะลุคนี้คุณแม่น่ารักมากๆ แถมยังติดโบตรงแก้มด้วย เชื่อว่าสาวๆทั้งหลายต้องกด save ไว้ไปเป็น ref แต่งหน้าในวันคริสต์มาสปีนี้แน่นอนเลยแหมก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่ายิ่งมีลูกก็ยิ่งสวยออร่าจริงๆ ส่วนจะมี plan เรื่องลูกคนที่สองเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอให้คุณแม่คนสวยออกมาอัปเดตด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ